สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ วันนี้
มาเยี่ยม
ช่องฟังก์ชั่นอินดี้นะครับผม ก็ได้มา ทำกิจกรรมนะครับพบปะเยี่ยมเยียน ท่านพ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนหินกองนะครับผมวันนี้ก็มาเล่นกับท่านเกี่ยวกับโครงการ RTP Cyber Village ก็เลยแวะมาชมสินค้าหัตถกรรมนะครับ ก็เลยได้มาทำช่องให้แกหน่อย มาโฆษณาสินค้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีสินค้าอะไรบ้างครับ ครับ
ครับ
สวัสดีครับท่าน
อาจารย์โจ
พ่อผู้ใหญ่นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ ทีนี้นะครับพ่อผู้ใหญ่ครับ บ้านโนนหินกองเนี่ย มีสินค้า ที่ว่านำเสนอน่ะเป็นแบบไหนครับผมที่ว่าทำแล้วมันมีชื่อเสียงครับ
ก็มีงานแกะสลักไม้ครับ
ให้เด็ก แกะสลักไม้ครับ
ครับเป็นพวกนกอินทรี
นกอินทรี
แล้วก็มีเต่ามีนกคุ้ม
มีนกคุ้มมีเต่า
ครับ แล้วก็มี อีกตัวหนึ่งก็คือมี
อันนี้อะไรครับเนี่ย
มีดดาบครับ
โอ้มีดดาบ
ดาบ
มีดาบแกะสลักลาย
ครับแกะสลักลาย
แกะสลักลายข้างในมีมีดไหมครับข้างในอ่ะเป็นมีดใช่ไหม
ไม่มีครับ
ชีพ
โอ้อันนี้ทำเองใช่ไหมครับเนี่ย
ที่จะเป็นทางพระอาจารย์วัดป่าครับท่านทำสร้างวัด
พระอาจารย์วัดป่า
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายแต่ท่าน ให้ไม่ซื้อไม่ให้บูชา
โอ้ไม่ซื้อไม่บูชา
ก็จะใครจะร่วมสร้างวัดก็มาถวายปูนพวกกระเบื้องนี้ครับ
โอ้
ก็จะทำ
นี่ก็เป็นฝีมือนะครับหัตถกรรมของ ชาวบ้านบ้านโนนหินกองครับหัตถกรรมชุมชนเนาะ
ของ ชุมชนครับ ครับ
ก็จะมีนี่ใช่ไหมครับพ่อผู้ใหญ่
ครับก็จะมีพวก
อ๋ออันนี้
แกะสลักนกอินทรี
แกะสลักนกอินทรีแล้ว ไม้แต่ละไม้เนี่ยเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันเอาตัวนี้เหรอเอาตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นไม้แก่นคูนครับเราทำต้องไม้มงคลครับ
ตัวนี้ไม้แก่นคูน โอ้ไม้มงคลนะครับ
เป็นไม้มงคลครับ
ต่อไปครับ
ตัวนี้ไม้ประดู่ครับ
ไม้ประดู่
ไม้ประดู่
อ๋อต่อไปเลยครับ
ตัวนี้จะเป็นไม้กฐินเทพาครับ
ไม้กฐินเทพา
ครับ
โอ้โห
ตัวข้างบนก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นที่สามก็เป็นไม้ยอนะครับ
ไม้ยอ
ไม้ยอตัวนี้ก็จะเป็นกฐินเทพา
กฐินเทพา
ตัวนั้นก็จะเป็นไม้แดง
ไม้แดงครับ
ครับ ไม้แดงจัด
เลยสีเข้มและฝั่งนี้นะครับผม
ครับ ตัวนี้จะเป็นไม้แก่นขามครับ
ไม้แก่นขาม
นี่ไม้มงคลเลยแก่นขามตั้งอยู่บนแท่น
ไม้แก่นขามไม้มงคลครับ ครับ
ไม้แก่นขาม
ไม้ขามแก่น
ไม้แก่นขาม
แก่นขามครับ ครับ
โอ้ ตัวนี้นะครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นไม้กันเก่าครับไม้กันเกลาครับไม้กันเกลา
ไม้กันเก่าภาษา
ภาษากลางครับเป็นไม้กันเกลา
กลางไม้กันเก่าโอ้ภาษากลางเป็นไม้กันเก่าใช้ฝั่งนี้แหละครับ
มันปลา มันเกามันปลา
ตัวนี้ไม้นงรักครับ
ไม้นงรัก
ไม้นงรัก
โอ้โหไม้นงรัก ฝั่งนี้แหละครับเนี่ย
ตัวนี้ไม้ กฐินเทพา
กฐินเทพาเหมือนกัน
ครับตัวนั้นเป็นไม้ขนุน
นี่ขนุนเนาะ
ครับไม้ขนุน
ขนุนเงินขนุน
โอ
ครับ
ทอ้ง
ไม้ขนุนนะครับ
ขนุนครับ
อันนี้เป็นผู้กองวีรพงศ์นะครับ
ครับฝ่ายสนับสนุนนะครับ
กองวีรพล นี่มาเยี่ยมพ่อผู้ใหญ่นะครับวันนี้ก็เลยมาดูสินค้าหัตถกรรมของแกแล้วแต่ละตัวนี่มีราคาเท่ากันไหม
ประมาณเราไป
ไม่เท่ากันครับ
อ๋อตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้
ดู
ตัวนี้3,900ครับ
ไม้กันเกาใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ครับพ่อผู้ใหญ่เขียนราคาเลย3,900 บาทนะครับนี่นะครับ
ราคากันเองคุยได้
ราคากันเองนะครับ
ครับ
ราคาเปิดไว้ราคาเปิดราคาเปิด
ถ้าอยากได้ก็ มาพ่อผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
ที่บ้านโนนหินกองครับ
ไอ้คีมรสาหมู่ที่ 11 โนนหินกอง
แพงสุดมีไหมชิ้นที่แพงที่สุดมีไหมครับ
ถึงก็ทำอยู่ครับปี6,000ครับ
6,000
6,000
6,000นี่เป็น
จะเป็นตัวสูงขนาด
ตัวใหญ่
เมตร ประมาณเมตร40สูงครับ
อินทรีใช่ไหมครับ
อินทรีย์ครับ
สูง6 เมตร
เมต
เมต
ร60 ประมาณนี้ครับครับผมเมตร40เมตร 50ประมาณนี้ครับรวมฐานรวมอะไรแล้วครับ
ร 60 อ๋อ ครับ
ฝาก
แต่ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
เสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จเรียบร้อยอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ไม้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้
จำหน่าย
ทางจำหน่ายแล้วครับ
ขายไปแล้ว โอ้
<laughs> ไปวังน้ำเขียวครับ
ฝากแฟนช่องติดตามสนใจตามนี้นะครับ
นะครับผม ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับอยากได้พญาอินทรีนะครับ ได้ทุกอย่างไหมหรือว่าได้เฉพาะอินทรี
ทุกอย่างได้
ก็ได้ครับเป็นพวก
ได้ทุกอย่าง
งานพวกนกคุ้มพวก
นกคุ้ม
เต่า
โอ้นี่ใช่ไหมครับนกคุ้มเนี่ย
ครับนกคุ้ม
เนี่ยคุ้มเงินคุ้มทอง
นกคุ้มคุ้มไพรครับคุ้มเงินคุ้มทอง
คุ้มเงินคุ้มทองคุ้มภัย
ครับจะเป็นไม้ขนุนครับ
ไม้ขนุนนะครับผม
อันนี้เต่ายุยืน
มีอีกไหม โอ้มีเต่าด้วย
เต่ายืนเต่ายุยืนลูกโชคลาภอุดมสมบูรณ์
เต่าด้วยครับ เต่าอายุยืนยาวเต่าโชคลาภ
ครับมีอีกไหมครับที่ว่าที่ฝีมือที่เราแกะได้น่ะ มีไหม
มีอยู่แต่ยัง
ก็แต่ก็ยังขายไปก็มีครับ
ค่อยๆทำ
จำหน่ายไปก็มี
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนกอินทรีเนาะ
กับนกอินทรีครับ
ครับ
พญานก
ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับอยากได้นกอินทรีแกะสลักไม้นะครับก็เอาไม้มาให้ท่านพ่อผู้ใหญ่เนาะแกะก็ได้หรือว่าจะมาซื้อเลยหรือว่าจะมาสั่งท
ครับผม
ก็สั่งทำดีกว่าครับ
มาดู
ำดีกว่าท่านพ่อผู้ใหญ่สะดวกกว่า
จะสะดวกกว่าครับ ครับ
ก็สั่งทำท่านผู้ใหญ่เลยครับเพราะว่าท่านจะจัดทำให้เนี่ยครับก็จะมี
รับรอง
เนี่ยครับ
ประกาศผ่านการอบรม
มีเกียรติ
ครับ
มา
บัตรมี โอ
ปฏิบัติครับ
้ เนี่ยครับ มีโปรไฟล์ดีนะครับเนี่ยท่านพ่อผู้ใหญ่เขาฝีมือก็ดีนะครับเนี่ย
โอ้สุดยอด
นี่ครับ นี่ครับ ถ้าพี่ท่านใดอยากได้นะก็ติดต่อ
เชิญ
สอบถามมาทางช่อง
โอ้มานี่มังกร
หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์นะครับ0619753715ครับเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับท่านพ่อผู้ใหญ่
ครับ
แล้วจะพามาที่บ้านท่านพ่อผู้ใหญ่ก็ได้ครับผม
อันนี้มังกร
หรือว่าจะขอเบอร์ท่านพ่อผู้ใหญ่เลยก็ได้
ครับ
มีเบอร์โทรไหมครับท่านพ่อผู้ใหญ่ครับ
มีครับ
ครับเบอร์ครับ
ครับ090
090ครับ
619
619
0059ครับ
0059ครับท่านพ่อผู้ใหญ่นะครับชื่อท่านพ่อผู้ใหญ่อะไรครับ
ครีม
ชื่อครีม
อ๋อพ่อผู้ใหญ่ครีมนะครับผม
ครับครีมอรสารครับ
อรสารนะครับพ่อผู้ใหญ่ครีมอรสารนะครับที่บ้านโนนหินกอง
ครับผม ครับผม
อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ก็ มีแค่นี้แหละครับวันนี้ที่จะนำเสนอโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ใส่ตาหน่อยด้วย